สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพาลูกเข้าไปดูสัตว์ทะเลในอควาเรียมค่ะ จากนั้นเราก็เข้าไปอีกอาคารหนึ่งซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกัน และภายในอาคารนี้นะคะ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวของคนเอมิเรตในอดีตว่า เขาใช้ชีวิตกันยังไง มีวิถีชีวิตกันแบบไหน แล้วทำมาหากินอะไรกันก่อนที่จะค้นพบน้ำมันค่ะ
นี่นะเราก็เข้ามาภายในอีกอาคารหนึ่งก็จะให้เห็นวิถีชีวิตของคนเอมิเรตสมัยก่อน นี่ก็เป็นเรือโบราณเลยนะคะ ก่อนที่ประเทศนี้จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยขนาดนี้เขาก็ยังไงอะคนเอมิเรตเขาก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดา ก็หากินด้วยการตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
จนกระทั่ง
ได้มีการค้นพบบ่อน้ำมันเนาะก็เริ่มมีการพัฒนาแล้วก็ร่ำรวยขึ้นตามลำดับค่ะ ส่วนรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่านี้ต้องไปศึกษาหาเอาเองค่ะ เพราะดิฉันเองก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลผิดๆนะคะ
และนี่ก็เป็นรูปของคนเอมิเรตในยุคก่อนนะคะ ที่เขาจะทำการตกปลากันบนเรือค่ะ อย่างไรก็ตามปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเอมิเรตส่วนหนึ่งนะคะ ที่ออกเรือไปตกปลากัน แต่โดยส่วนมากแล้วเขาก็ไม่ได้ทำเป็นอาชีพกันนะคะ เขาแค่ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าเป็นงานอดิเรกของพวกเขาค่ะ
นอกเหนือจากการตกปลาแล้วเขาก็มีการแบบขายไข่มุกกันอะไรเงี้ย ก่อนที่จะค้นพบน้ำมัน อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากพ่อละมุดนะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ แต่ก็ประมาณนี้แหละ เอาจริงๆนี่เรายืนถ้าเรายืนบรรยายไปแล้วหุ่นนี้หันมาพูดกับเรา เราคงจะกรี๊ดแล้วก็ตกใจมากเลยนะจ๊ะ อ่ะละก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ในยุคนั้นอาชีพหลักๆของคนเอมิเรตส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกเรือ งมหาไข่มุก ดังนั้นแน่นอนว่าก็จะต้องมีผู้นำคอยควบคุมดูแลนะคะ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าอันนุคาดา อันนุคาดาเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นกัปตันและผู้จัดการเรือ ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงจากบรรดาลูกเรือ ด้วยเพราะว่ารายได้ของลูกเรือ หรือรายได้ของคนในครอบครัวของลูกเรือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเขาคนนี้เลย อันนุคาดาเนี่ยจะมีหน้าที่เลือกพื้นที่ดำน้ำเพื่อไปงมหาไข่มุก และทำการดูแลการคัดแยกหอยนางรม และบรรดาไข่มุกทั้งหมดที่งมหามาได้เนี่ยก็จะถูกนำไปให้อัลนุคาดาหรือว่ากัปตันคนนี้ละค่ะ เพื่อให้เขาได้เก็บไว้ในหีบของเขาเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยไข่มุกที่ถูกเก็บไว้ในหีบก็จะถูกนำมาประเมินแล้วก็ขายเมื่อสิ้นสุดการเดินทาง หรือเมื่อพ่อค้าไข่มุกมาซื้อบนเรือค่ะ นูคาด้าเนี่ยจะมีเครื่องมือของตัวเองเลย ซึ่งรวมถึงทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของเขา นั่นก็คือหีบนะคะ ซึ่งจะมีเครื่องมือเสื้อผ้าสำหรับการเดินทางของเขา และสมุดบันทึกของนักดำน้ำ รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับลูกเรือ และบัญชีของพวกเขา ตลอดจนข้อมูลเกี่ยวกับตาชั่งน้ำหนักค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าผู้ชายเอมิเรตในยุคนั้นจะมีงานทำแต่การเป็นลูกเรือไม่ได้ทำให้พวกเขามีรายได้ที่เพียงพอค่ะ อีกทั้งพวกเขาเนี่ยต้องประสบกับความยากลำบากอันเนื่องมาจากหนี้สินค่ะ ในยุคนั้นโดยปกติแล้วบรรดาลูกเรือในเรืองมหาไข่มุกจะได้รับเงินล่วงหน้าจากอันนุคดา ซึ่งสิ่งนี้เองที่ทำให้บรรดาผู้ชายสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ในขณะที่พวกเขาไม่อยู่บนฝั่ง แต่ในฤดูกาลที่เลวร้ายก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะไปชำระเงินกู้ และส่งผลให้บรรดาลูกเรือเนี่ยเป็นหนี้ และด้วยสถานการณ์เช่นนี้มันจึงบีบบังคับให้พวกเขาเนี่ยต้องทำงานในฤดูกาลถัดไป เพื่อนำเงินมาชำระหนี้สิน แต่ที่เลวร้ายที่สุดก็คือหนี้ที่ถูกสร้างไว้เนี่ยก็จะถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะทำให้ครอบครัวของพวกเขาเนี่ยต้องตกอยู่ในสภาพของความเป็นทาสตลอดไป และนี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของคนเอมิเรตในยุคก่อนก่อนที่พวกเขาจะค้นพบน้ำมันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ากว่าที่พวกเขาจะมีวันนี้ได้ พวกเขาก็เคยลำบากมาก่อนค่ะ เรื่องราวทั้งหมดที่ KhunTao เล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ได้มาจากพิพิธภัณฑ์เนี่ยแหละค่ะ KhunTao ก็เอามาแปลอีกทีนะคะ หากข้อมูลที่แปลมาตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ
สรุปแล้วนะคะ ก่อนที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะมีการค้นพบน้ำมันในปี 1950 เนี่ย เศรษฐกิจของประเทศนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการทำการประมง แล้วก็การค้าขายไข่มุกค่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยจ้า ยังมีเรื่องราวมากมายที่น่าสนใจที่ KhunTao อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังค่ะ และหลังจากที่ KhunTao เดินไปยังอีกมุมหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็เริ่มมีเรื่องราวของคนเอมิเรตในยุคที่ค้นพบน้ำมันแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะของคุณอับดุลลอฮ์จูมาอัลซารี คุณอับดุลลอฮ์เนี่ยเกิดในหมู่บ้านรอยยาในรัฐชาจา ส่วนพ่อของเขาก็คือคุณจูมาอัลซารี เป็นนุคดาหรือว่ากัปตันเรือในอดีตค่ะ คุณอับดุลลอฮ์เติบโตขึ้นหลังจากที่การค้าไข่มุกสิ้นสุดลงแล้ว และจากนั้นเขาก็ได้ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ และเมื่อเขากลับมาที่บ้านเนี่ยเขาก็เข้าสู่ธุรกิจขนส่งน้ำมัน และเริ่มผลิตเรือประมงไฟเบอร์กลาสลำแรกของภูมิภาคด้วยค่ะ และปัจจุบันนี้บริษัทของคุณอับดุลเลาะห์ก็ตั้งอยู่ในรัฐชาจา มีเรือบรรทุกน้ำมันมากกว่า 30 ลำที่ขนส่งน้ำมันไปทั่วโลกเลยค่ะ และหมู่บ้านที่เขาเคยอยู่ในอดีตเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ แต่กลายเป็นที่ตั้งของท่าเรือระหว่างประเทศของรัฐชาจาค่ะ หรือที่เรียกว่าพอร์ตคอลิสนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่มันก็ทำให้พวกเราเห็นว่าประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนจากอดีตสู่ปัจจุบันค่ะ
จริงๆอะมาที่เนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่4แล้วนะคะแล้วทุกครั้งก็มาก็ดูอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วเราอะก็ไม่เคยได้แบบไปอ่านข้อความที่เขาแปะไว้แบบจริงจังเลยแล้ววันเนี้ยพอมีโอกาสได้อ่านแล้วรู้สึกเฮ้ยมันน่าสนใจมากทำไมฉันไม่อ่านตั้งแต่ต้นแต่ใดๆก็ยังอ่านไม่จบอะนะแต่เราก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของ การเขาเรียกว่าอะไรอะการพัฒนาของ รัฐชาร์จามากขึ้นค่ะ ได้เข้าใจว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดเนี้ยเขาก็เคยลำบากเป็นชาวประมงอะไรกันมาก่อนอะเนาะจนกระทั่งมีการค้นพบน้ำมันแล้วก็มีการแบบส่งออกค้าขายนู่นนี่นั่นซึ่งมันน่าสนใจมาก ก็ประมาณนั้นแหละเอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางต่อไปค่ะไม่แน่ใจว่าจะกลับบ้านหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่อยากกลับเลยฉันกำลังเพลิดเพลินกับการ เดินทางแบบนี้มากคือมันไม่จำเป็นต้องไปที่ไหนที่มันแบบราคาแพงแต่ว่า เออ ก็เดินทางไปเรื่อยๆประมาณว่าเป็น road trip แบบนั้นน่ะนะคะแวะไหนได้ก็แวะนู่นนี่นั่น <chuckles> เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมานานแล้วจ้ะแต่จริงๆอะการที่พ่อละมุดได้ใบขับขี่ตอนนี้แล้วมีความสามารถในการขับรถตอนนี้ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วแหละเพราะว่าแต่ก่อนอะพ่อละมุดจะมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างจากตอนนี้มากฮีเป็นมนุษย์กลางคืนไม่ออกบ้านตอนกลางวันแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่จะแบบขยันพาเราออกไปนู่นนี่นั่นอะไรมากมายแต่ด้วยความที่อยู่กับเรานานๆเนาะต่างคนต่างก็ปรับตัวเรียนรู้วัฒนธรรมของกันและกันการใช้ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปแล้วเขาก็ทำงานด้วยอะตื่นเช้าไม่ได้เหมือนสมัยแบบอยู่อียิปต์เนาะ ดังนั้น พฤติกรรมเปลี่ยนไปณตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบ พาเราออกมาเที่ยวได้อย่างสบายใจถ้าเป็นสมัยก่อนนะตอนแต่งงานใหม่ๆหรือตอนลูกลูกๆยังเล็กๆเนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยอยากออกจากบ้านช่วงกลางวันเลยอะ ดอกไม้สวยจังเลย สาวน้อยฝาแฝดโอ๊ย ยานีระหว่างที่มาเที่ยวเนาะเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตของพ่อละมุดแล้วก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ แล้วเรารู้สึกขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยอะเพื่อนๆน่ารักมากเลยหลายๆคนทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่รู้มาก่อนที่ KhunTao แบบไปตลาดสดใช่ไหมคะแล้วก็เห็นพวกปลาต่างๆหรือปลาหมึกต่างๆอะไม่รู้ชื่อภาษาไทยเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์บอกให้ทำให้เราแบบได้แบบ เรียนรู้อะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนด้วยก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะมันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะ KhunTao นำเสนอสิ่งหนึ่งไปเพื่อนๆก็คอยแก้ไขข้อมูลให้หรือว่า มาบอกสิ่งที่ KhunTao ไม่รู้ให้ได้รับรู้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆรู้สึกแบบ ชื่นใจอะบอกไม่ถูก ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ห่วงใย KhunTao ด้วยนะคะ KhunTao ก็ยอมรับว่าเป็นคนที่ทึนทึกแล้วก็อดทนประมาณนึงแหละแต่ใดๆอย่างที่บอกไปพ่อละมุดก็มีความดีงามมากมายแต่ว่าบางที KhunTao ก็ไม่ค่อยชมฮีไง <chuckles> ชอบบ่นมากกว่าจริงๆฮีก็มีความน่ารักหลายอย่าง <laughs> บางทีเราก็เกรงว่าเวลาเราพูดแต่ข้อเสียไปอ่ะเพื่อนๆก็จะมองแค่มุมนั้นเนาะเราก็อาจจะเข้าใจว่าพ่อละมุดเป็นคนที่แบบ ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆฮีน่ารักเอาจริงๆเนี่ยเขาซื้อของให้ตัวเองน้อยมากเวลาเขาจะซื้ออะไรเนี่ยเขาจะคิดแล้วคิดอีกเวลาซื้อให้ตัวเองนะซื้อให้ลูกเมียเนี่ยยังง่ายกว่าอย่างหลายๆครั้งคุณต่อจะต้องแอบซื้อให้เขานะคะ แบบนั้นแต่พอระยะหลังๆคุณต่อก็บอกเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยเธอทำงานมาเยอะแล้วเธอก็ควรที่จะแบบกล้าที่จะให้ตัวเองบ้างให้คนอื่นมาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นครอบครัวตัวเอง หมายถึงว่าทางอียิปต์แล้วก็ครอบครัวของเขาคือพวกเราอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็คือรักตัวเองบ้างแบบนั้นเนาะ แต่ก็นั่นแหละในมุมนึงฮีก็เป็นคนเผด็จการไงนิสัยเสีย <laughs> สุดท้ายฉันก็บ่นจนได้นะคะอย่าชมมากไปค่ะเดี๋ยวเหลิงนะคะ ใช่ไหมคะ น่ารักจังเลยสาวน้อยป๋งเป๋ง
การเดินทางท่องเที่ยวของเราในวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านค่ะ และจากนี้ไปเพื่อนๆก็จะได้กลับมาเห็นการทำอาหารของ KhunTao อีกครั้งนะคะ หลังจากที่ KhunTao ไม่ได้ทำอาหารให้เพื่อนๆดูนานเลย หนึ่งในเหตุผลที่ไม่ได้ทำคลิปทำอาหารนั่นก็คือ เวลาที่กลับไปบ้านแล้วเนี่ย งานบ้านของดิฉันเนี่ยเยอะมากเลยจ้า ถึงแม้ว่าเราจะสนุกสนานกับการท่องเที่ยว แต่พอกลับบ้านเนี่ยงานค้างเยอะมาก พอกลับห้องปั๊บเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะเคลียร์งานแล้วก็รีบๆทำอาหารนะคะ เลยไม่มีคลิปทำอาหารให้เพื่อนๆดูค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า KhunTao จะทำอะไรให้เพื่อนๆดูค่ะ แต่ใดๆต้องบอกว่าคลิปทำอาหารในวันนี้นะ เป็นการทำอาหารของอีกวันไม่ได้เป็นวันเดียวกันที่ไปท่องเที่ยวจ้า
หลังจากที่พาเพื่อนๆเที่ยวนอกบ้านมาหลายวันนะคะ วันนี้ก็กลับสู่สามัญค่ะ วันนี้ก็กลับเข้าครัวเหมือนเดิม แต่เอาจริงๆอ่ะ KhunTao ก็ทำอาหารทุกวันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่อยู่บ้านหรือว่าอยู่ในครัวเท่านั้นเองนะคะ เอาล่ะสำหรับมื้อเย็นวันนี้นะ KhunTao ก็จะทำต้มยำรวมมิตรแบบจัดเต็มเลยจะทำหม้อใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆแล้วก็คนไทยเราชอบทานกัน แต่ไม่บ่อยครั้งนักที่ KhunTao จะทำเมนูนี้นะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ตอนนี้ KhunTao ก็ต้มน้ำอยู่นะคะ แล้วน้ำก็เดือดแล้วจ้าด้วยความที่เราจะทำหม้อใหญ่เราก็จะใส่เครื่องเยอะมาก
เอาแหละ
แต่โดยปกติเวลา KhunTao ทำอาหารอะไรก็ตามอ่ะ ก็มักจะใส่เครื่องเยอะอยู่แล้ว ที่ใส่ลงไปก็มีกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็รากผักชีแล้วก็พริกนะคะ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย KhunTao มักจะใช้ยังไงอะถุงซุปอะค่ะ ถุงใส่ทำน้ำซุปสต๊อก ในการใส่ พวก เครื่องต้มยำเหล่านี้ลงไป แต่วันนี้ก็คือ ใส่ไปแบบนี้เลยเพราะว่าปริมาณมันเยอะเกิน ขี้เกียจจะเอามายัดใส่นะคะ เราก็จะแบบนี้กันเลย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะต้มให้เครื่องต้มยำหอมก่อนเนาะ แล้วเราก็จะใส่ส่วนประกอบอื่นๆลงไปทีหลังค่ะ กลิ่นเครื่องต้มยำคือหอมมากเลยจ้า แต่ว่า ฉันผู้เยอะแยะมากมาย ก็จะใส่ตะไคร้แห้งลงไปด้วยนะคะ วันนี้คือกะทำเผ็ดๆแซ่บๆเลย อันนี้เป็นตะไคร้แห้ง เอาละจ้า เมื่อต้มไปได้สักพักนะ คุณต่อก็จะใส่หอมลงไป หอมหัวใหญ่ หอมแขก อะไรก็ว่าไป แล้วก็ ใส่มะเขือเทศนะคะ อ่ะ พอนี้เราก็จะต้มให้มันสุกประมาณนึง เราค่อยใส่ เนื้อทะเลต่างๆลงไปนะคะลืมกดถ่ายจ้า
เมื่อกี้ลืม
เมื่อน้ำเดือดได้สักพักใช่ไหม คุณต่อก็ใส่ปลาลงไปนะคะ อันนี้เป็น ปลาแช่แข็ง เฉพาะเนื้อปลาอย่างเดียว คุณต่อเพิ่งซื้อมาวันนี้เลย ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป นอกเหนือจากนั้นนะ ก็จะมีปลาหมึกนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกที่ได้มาจาก คำคำไฮเปอร์มาร์เก็ตเมื่อนานมาแล้ว น่าจะประมาณเดือนก่อนนะเนาะ เราก็จะใส่ลงไป อันนี้ก็เหมือนกัน หอยแมงภู่นะคะ คุณต่อก็เอาออกจากเปลือกนะ แล้วก็จะใส่ลงไป เอาจริงๆก็ไม่แน่ใจว่าควรจะใส่อะไรก่อน อะไรหลัง มันต้องแบบ เอ๊ะ ลวกนานประมาณไหนนะ อะไรเงี้ย เราก็ไม่เป็นไร ใส่ไปเลย วันนี้ทำต้มยำทะเล ปกตินี่จะทำแต่ต้มยำไก่ ต้มยำกุ้งนะ วันนี้ก็ พิเศษนิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ ว่ามารยามจะกินได้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำซุปให้กับมารยามนะคะ ซุปแบบไม่เผ็ดนะ แล้วนอกจากนี้เราก็มีกุ้งด้วยนะคะ กุ้งนี้ก็จะเป็นกุ้งแช่แข็ง ที่ได้มาจากร้านที่ใกล้หมดอายุอะค่ะ แต่ว่าของยังไม่หมดอายุนะคะ ราคามันลดแบบถูกมาก โดยปกติถ้าซื้อเป็นแพ็ค 1 กิโลแพ็คใหญ่ๆเนาะ ราคาปกติของมันน่าจะอยู่ประมาณเกือบ 30 เดอร์ฮัมหรือว่า 300 บาท แต่เนี่ยมันลดเหลือ 12 เดอร์ฮัมหรือว่า 120 บาท เราก็ถอยมาหลายแพ็คเลยทีเดียวนะคะ คุ้มมาก บอกตรงว่าคุ้มมาก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำอาหารเช้าให้เด็กๆด้วยเมนูกุ้งไปเยอะมากจ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่เห็ดไปเลย นี่ฉันจะแบบ เราจะทำต้มยำเห็ดใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันเยอะเหลือเกิน คือลูกๆชอบ เราก็เลยใส่เยอะๆไป เวลากินต้มยำก็จะแบบขุดหาเห็ดกันอะเห็ดหายไปไหน โดยปกติเราจะทำแบบแพ็คเดียวไง วันนี้เราทำหม้อใหญ่จัดเต็มไปเลยจ้ะ กินถึงพรุ่งนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงพรุ่งนี้หรือเปล่านะ เพราะบางทีเขาก็ชอบแบบกินซุปเล่น แต่ก็คิดว่าน่าจะเหลือแหละ ทำเยอะๆไว้ เผื่อพรุ่งนี้แบบได้ออกจากบ้านอีก จะได้แบบไม่ต้องมาเตรียมทำอาหารวุ่นวายในตอนเช้านะคะ มีอาหารเช้าให้กินกันเลย ใดๆวันนี้นะพ่อละมุดก็คือคืนรถเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับสู่ ชีวิตปกติของเราค่ะ ชีวิตที่ไม่มีรถนะ แต่ก็ไม่แน่ว่าพ่อละมุดจะเช่ารถหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ต้องดูสถานการณ์ไป เราจะมาปรุงรสกันเบื้องต้นก่อน ใส่เกลือไปแล้วเนาะ คราวนี้ก็ต้มยำต้องมีกลิ่นหอมของน้ำปลานะคะ เราว่าเรา ใส่น้ำซุปเยอะเกิน ล้นหม้อแล้วเนี่ย ทั้งที่หม้อมันใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคุณสามีชอบนะคะ ชอบซุป เอาล่ะ ไม่เค็มหรอกนะคะ สำหรับเราไม่เค็มหรอกนะคะ เอาล่ะ ใส่ น้ำปลาไปแล้วเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ พริกเผา บ้านเราจัดเต็มมากนะพริกเผาอะ เวลาทำต้มยำฉันไม่ค่อย งกอะฉันชอบเครื่องเต็มๆ คือนึกถึงสมัยเด็กๆ ร้านอาหารสมัยก่อนอะ เวลาพ่อพาไปกินอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เขาก็จะทำแต่แบบข้นๆอะไรเงี้ย เราก็ติดนิสัยที่จะต้องกินแบบรสชาติแบบต้มยำเข้มข้นอะ อันทำจุดินแล้วแหละพ่อพาไปกินของแซ่บของอร่อย ร้านอาหารตอนสมัยก่อนเนาะก็จะแบบรสชาติเข้มข้นจัดเต็มแบบนั้น <coughs> เอาจริงๆนะ เห็นอย่างนี้ก็ยังไม่เค็มนะ เดี๋ยวต้องได้ปรุงเพิ่มอ่ะ อันนี้ก็หมดเลยจ้ะ ใช้จนหมดเลย เพราะว่าเราทำน้ำซุปค่อนข้างเยอะอะ นี่ต้องเปิดอีกกระปุกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ <coughs> จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ กุ้งลงไปจ้า กุ้ง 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 แต่พวกของแช่แข็งอะไรเงี้ยต้องมาล้างให้ดีๆเลยนะคะ เพราะบางทีมันจะมีความลื่นๆอะไรสักอย่าง ต้องล้างแบบให้สะอาด บางทีถ้าล้างไม่ดีอ่ะ <coughs> เอามาทำอ่ะมันจะเป็นฟองแบบ แปลกๆอ่ะ ดังนั้นต้องทำความสะอาดให้ดี แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะ แต่ยี่ห้อนี้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว เอาล่ะ จากนั้นเราจะใส่ความหวานจากสเตเวียลงไปนิดนึง แต่เวลาปรุงพวกนมหรือว่า มะนาวเนี่ยนะคะก็จะปรุงตอนที่ตักใส่ชามแล้วเนาะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะเสียง่ายนะคะ อย่างไรก็ตาม KhunTao ได้เติม น้ำปลาลงไปเพิ่มนะ แต่ว่าไม่อยากให้เพื่อนๆเห็น เดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจนะคะ แต่มันไม่เค็มจริงๆอะ่ะ ฉันก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะอ่ะเอาละเอาละค่ะ ตอนนี้ต้มยำของ KhunTao ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติดีงามมากเลย แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นต้มยำ100%นะ เพราะว่าเราปรุงเบื้องต้นไปก่อน รสชาติก็จะประมาณแบบ เค็มหวานนะคะ ความหวานก็ได้มาจากตัวน้ำพริกเผาด้วยนะ เอาล่ะ เราก็จะปิดไฟเลย แล้ว KhunTao ก็จะโรยผักชีไปบางส่วนก่อน ไม่โรยทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวไว้เวลาเสิร์ฟ เราก็จะ โรยอีกที แล้วก็ โรยต้นหอมส่วนสีขาวลงไป แต่ต้มยำของ KhunTao จะเป็นน้ำข้นนะคะ ซึ่งเราจะเติมลงทีหลังนะ กว่าจะได้กินก็กุ้งก็น่าจะหดนะ เพราะว่านี่ข้าวยังไม่มาเลย คือข้าวสาร KhunTao หมด ข้าวหอมมะลิหมด ก็เพิ่งจะสั่งไปนะคะ เขากำลังจะมาส่ง เอาแหละ ก็ประมาณนี้ น้ำซุปจัดเต็มกันไปเลยจ้ะ ขออภัยมือฉันก็ มีผักชีติดนะคะ นี่ทุกอย่างหดหมดเลย แทบไม่เห็นสิ่งใดทั้งสิ้นนะคะ เอาล่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารของน้องมารยมก่อนระหว่างที่รอข้าวนะคะ ของมารยมก็จะทำหม้อน้อยๆนะคะ ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะ เอาล่ะ เราจะทำสไตล์แบบ สไตล์ของเราอะแต่ไม่ใช่สไตล์ไทย ก็คือจะใส่เนยลงไปนะคะ เนี่ยเราก็จะรอให้เนยละลาย เนยเราก็ได้แล้วนะ ก็จะใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไป แต่จริงๆรู้สึกว่าเขาจะใช้ผักชีซอย แต่ดิฉันเสียดายรากผักชีนะคะ เราก็ เอามาซอยๆ แล้วก็ทำแทน นี่นะมายังเอาละค่ะ ก็ผัดได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะใส่นี่ปลา มีเหมือนกัน ปลา ปลาหมึก กุ้งนะคะ แล้วก็หอยแมลงภู่ มีครบเหมือนกับเรา แต่ปริมาณน้อยกว่า เพราะว่านางกินคนเดียว เอาละ ถ้าอร่อยขึ้นมาพี่ๆก็จะแย่งแล้วเนี่ย <laughs> ไม่แย่งหรอกชิม เด็กๆชอบของเผ็ด เขาไม่ได้ชอบของแบบ จืดๆหรือว่าเลี่ยนๆเท่าไหร่ แอบรู้สึกผิดเหมือนกันนะที่สอนให้ลูกเป็นแบบเนี้ย มันกลายเป็นว่าปัจจุบันกินยากกันมาก ต้องแซ่บเท่านั้น เอาแหละ ช่วงเวลานี้เราก็จะปรุงรสด้วย พริกไทยดำ จะใส่ผงยี่หร่าไปนิดนึง คิดว่ามันน่าจะอร่อย จริงๆเนี่ย KhunTao ตั้งใจจะทำเป็นซุปน้ำข้นแบบใส่ครีม แต่ว่าเราไม่มีครีมไง เราก็เลยเอ้ยเดี๋ยวใช้นม ก็ได้ เดี๋ยวรอให้เนื้อสุก แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไป น้ำกับนมลงไป เอาล่ะ ได้ประมาณนี้เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ นอกเหนือจากนี้เรายังมีปูด้วยนะคะ วันก่อนถ้าเพื่อนๆจำได้ว่าพ่อละมุดก็ซื้อปูมา เราก็เอาแช่น้ำเกลือไว้ให้พ่อละมุด ตอนนี้ฮีอยู่แถวนี้แหละ ฮีกำลังทำอยู่ เอาฉันลืมใส่นม เอาล่ะเดี๋ยวใส่ตอนนี้เลย ดันใส่น้ำไปเยอะแล้วด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ ฉันเป็นคนที่ทำอาหารแบบไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ไม่ถึงกับข้นนะเนาะ มันแค่เป็นสีนมเฉยๆ ตะกี้แอบชิมนิดๆ เพิ่มเกลือเข้าไปหน่อย หาว่าไปอร่อยนะ อร่อยแบบ เรียบง่ายอ่ะ เด็กๆชอบแน่นอนนะคะ แต่KhunTaoใส่น้ำเยอะไปหน่อย ก็เดี๋ยวอาจจะเพิ่มเกลือหรือไม่ก็จะทำสไตล์ดิฉันก็คือเพิ่มน้ำปลาลงไปเลย ไหนๆมันก็เป็นทะเลแล้วอะเนาะ ก็ใส่ปลาลงไปเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ KhunTaoว่าจะปรุงรสเพิ่มด้วยผงยี่หร่านะคะ ในความรู้สึกเราคือถ้ามันใส่ไปปริมาณพอดีพอดีอ่ะ มันจะทำให้น้ำซุป ละมุนขึ้น แต่อย่าใส่เยอะเกิน เพราะกลิ่นมันจะแรงเกิน แล้วฉันก็จะมั่วในสไตล์ของฉันก็คือใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มรสชาติ เพราะว่าใส่น้ำเยอะเกิน เอาละ จริงๆจะใส่ซุปก้อนลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่อยากใส่อ่ะ ให้มันอร่อยแบบธรรมชาติแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาหารของน้องมารยำปลำปำป้า เติมผักชีลงไป เฮ้ย เดี๋ยวเราเติมปาปริก้าลงไปหน่อยดีกว่า ให้มันมีความแบบ หอมๆ เหมือนพริกนิดนึงอะ ปาปริก้ามันไม่เผ็ดไง เอาล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ซุปของน้องมารยำนะคะ เรียบร้อย แล้วตอนนี้นะคะพ่อละมุดก็เอาปูที่ล้างแล้วก็เอาเขาเรียกว่าอะไรกระดองออกนะคะ มา
We have the green chili, right?
Yeah ก็คือนั่นแหละอย่างที่เห็นใส่มะนาวใส่กระเทียมไป คือเขาจะนึ่งนะคะ แต่ก็นึ่งแบบ ในหม้อแบบนี้แหละง่ายๆ
Where is the spicy one?
This is spicy one. You want the big one เหรอ
That one? Yeah, it has a bitter smell.
โอเค โอเค ที่พ่อละมุดปรุงไปเนาะ ก็ I hate ที่พ่อละมุดปรุงไปนะคะ ก็เป็นผงยี่หร่าแล้วก็พริกป่น แล้วก็ใส่พริก เนี่ยพริกเนี่ยลงไป พริกเนี่ยฉันไม่รู้ชื่อนะคะ อะไรอ่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปประมาณ น่าจะประมาณ2ถ้วยได้อะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะคลุกคลิกคลิกเพื่อที่จะให้ มันนึ่งได้เนาะ
Because it will boil and
อ่ะตั้งไฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาฝามาปิดนะจ๊ะ หาฝาก่อน ตอนนี้ก็ปิดฝาเลยนะ นึ่งแบบนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีก็ได้แล้วอะ่ะ เพราะเรามันก็จะทำแบบนี้ประจำเลยเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะ ตักต้มยำใส่ เรียกว่าอะไรอะ ภาชนะของเรา <laughs> นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เหี่ยวแล้วก็หดลงไปมากเลย เอาล่ะ ตอนนี้เราตักมาได้แล้วเนาะ แต่ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ เราก็จะมีการปรุง เราจะใส่นมข้นจืดลงไปนะคะ มากน้อยแล้วแต่ชอบเลยจ้ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาว เดี๋ยวจะปรุงเบื้องต้นไปก่อน นะคะ ยังข้นไม่พอ ฉันชอบข้นกว่านี้นะคะ นิดนึงนะคะ เอาละจ้ะ แล้วเราก็จะทำการชิมนะคะ สีแบบนี้แหละที่ต้องการ ทุกอย่างหดหมดเลย เหลือแต่เห็ดนะคะ เป็นต้มยำเห็ดนะคะ อร่อยแล้ว มาชาอัลลอฮ์ อร่อยถูกใจ แซ่บนะคะ จากนั้นเราก็จะโรยหน้าด้วย ผักชีแอนต้นหอมนะคะ ต้มยำบางเจ้าเนาะเขาก็ใส่ผักชีฝรั่งคุณต่อชอบมากเลยอะแต่ไม่มี เอาล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มยำน้ำข้นของฉัน ต้มยำเห็ดน้ำข้น by เชฟ KhunTao by แม่ครัว KhunTao อย่าไปอ้างว่าเป็นเชฟ ฉันไม่ได้จบเชฟอะ แต่ว่าเป็นเชฟประจำบ้านค่ะ เดี๋ยวขอตกแต่งเพิ่มเติมด้วยพริกนะคะ ไม่ได้ตกแต่งหรอกเราอะชอบกินเม็ดพริกสุกๆแบบนี้นะ ในต้มยำ เย้เย้เดี๋ยวจะให้ลูกสาวชิม ลูกสาวมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อ่ะ เทสจิ สาวน้อยผู้รักต้มยำ
Good. It just needs one thing.
More sweet ไหม
Yeah.
Yeah, put add more some sweetness เนาะ Hi ไอ้นี่ เออ มันต้องมีความหวานตัดเข้าไปหน่อย No, we don't use sugar. Move away.
Stevia?
Yeah.
Stevia?
Yeah, we
It's called stevia?
เออ stevia น่ะ stevia น่ะ ไม่ใช่วีเนีย
Then why you tell me it's called stevia?
อ่ะ นิดนึง
Okay,
โอ้ย don't make it dirty มันเป็นน่ะ
Oh, mommy.
โอ้ย No.
Oh, mommy.
จะทำให้มันสวยๆนะเฮ้ย Stop, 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 baby, don't do that, don't do that.
You never teach me.
Oh, you will learn. It's easy to do. อ่ะ เพิ่มเพิ่มเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายรูป ตอนท้าย
What, is easy to do?
Yeah, it's easy
Then why you not do it?
because I'm annoyed by you. ต้มยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเป็นตาแซ่บปออ่ะ ชามต่อไปเป็นซุปของสาวน้อยนะคะ KhunTao ไม่อุ่นเพิ่มนะ เพราะว่าเดี๋ยวสาวน้อยจะทานไม่ได้มันร้อน อันนี้ก็ยังร้อนอยู่ คือจริงๆ ซุปแบบนี้บีบมะนาวลงไปก็อร่อยเลยนะคะ ได้อารมณ์เหมือนกินข่า แกงข่า แต่จะเป็นแกงข่าแบบ ยังไงอะไม่ได้จัดจ้าน เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยของสาวน้อยของเราเอาละค่ะตอนนี้นะ เมนูของ KhunTao ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอปูนึ่งอยู่ เดี๋ยวปูนึ่งเสร็จเมื่อไหร่เราก็จะไปนั่งทานกันนะคะ แต่การทำอาหารของ KhunTao นะวันนี้ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ เพราะว่าเราวางแผนว่าเราจะทำน้ำพริก จริงๆจะทำพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ว่าคือเราเอาปลาออกมาจากตู้แช่แข็งแล้วไง แล้วก็แช่เกลือเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยโอเค เดี๋ยวจะเอาปลามาทอด แล้วก็จะทำเป็นน้ำพริกด้วยพริกเผ็ดๆนะคะ ที่ KhunTao ซื้อมาในวันนั้นเป็นพริกสีส้มอ่ะมันเรียกว่าอะไรอ่ะฮาลามิโยช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> แต่มันจะเผ็ดมาก มันจะเป็นพริกสีส้มแล้วเผ็ดแสบนะคะ เผ็ดกว่าพริกของไทยอีก ใครมีโอกาสต้องได้ลองดูนะ พริกของไม่แน่ใจว่าของอเมริกาหรือของประเทศอะไรพริกต่างชาติ ไอ้ที่เผ็ดคือเผ็ดสุดจริงๆนะคะ ลองดู กินแบบแสบท้องเลยทีเดียว เอาล่ะ ก็นะ ตอนนี้ก็รอให้ปูนึ่งเสร็จนะคะ